นั่นคือที่พักของเรานะคะ คืออยู่ในหมอกมากเวอร์ นี่คือเวลาประมาณ5 โมงเย็น มืดแบบเหมือนมีใครฉีดสปริงเกิลให้เป็นน้ำตลอดเวลา แต่คืออยู่ในหมอกนะจ๊ะ โอ้ ประมาณห้องนี้คือสุดยอด แล้วก็แวะซื้อผลไม้มีส้ม แล้วก็มีขนมปังไว้กินกับกาแฟพรุ่งนี้ แล้วก็มีกาแฟ เดี๋ยวเราจะดริปกาแฟพรุ่งนี้นะคะ มีลูกฟิก ลูกฟิกอันนี้เดี๋ยวเอากลับกรุงเทพนะ แล้วก็มี เครื่องดื่มที่มันแบบสวยๆหน่อย เอาไว้ได้รูปเป็นพอต้มก็ได้นะคะ มีกาแฟเดี๋ยวนี้ซื้อกลับบ้าน ชุบ happy มากบอกเลยนี่แสงมันจะหมดแล้วต้องรีบถ่ายเก็บไว้ก่อน นี่คือวิวที่พักของเรานะคะ นี่นอนกระโจมโคมแบบนี้เห็นวิวด้วย ซึ่งเราจะดูวิวพรุ่งนี้นะคะ โอ้ยทำไมมันสวยอย่างเงี้ย สวยมากๆเลย พระอาทิตย์เห็นพระอาทิตย์ไหม ปุ่มเพลินมากนะคะ ใช้เวลาในการถ่ายรูปเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจัดของกินถ่ายรูปจนแสงหมดเลยทีเดียว เรียกได้ว่าใช้ทุกนาทีคุ้มค่ามากๆ มาทำอะไรวันนี้จ๊ะ เป็นเป็ดของเรา ตึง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  สวยจังเลย อยู่หน้าที่พักเราสวยมากๆ สวยสุดๆ จะจดจำวันเวลาดีๆนี้ไว้ตลอดไปเลย ไม่ต้องกลัว มาได้ ง่ายมากๆ ดูสิ กินข้าวกันดีกว่าไหม กินหมูกระทะกันดีกว่าไหม ที่กินข้าวของเราน่ารักไหม โอ้ยไม่อยากเลิกถ่ายเลยอ่ะ มันน่ารักจริงๆนะ และนี่คือวิวดินเนอร์ของเราวันนี้นะคะ จริงๆเขาต้องกินหมูกระทะกันนะ แต่ว่ามาคนเดียวก็ต้องเตรียมอุปกรณ์เตรียมของกินมาเองเนาะ นี่เป็น ข้าวเหนียวแล้วก็ไส้อั่วนะคะ จากร้านดำรงดังมากๆ ไม่รู้ว่าดังได้ยังไง คนต่อคิวเยอะมากนะคะ ก็เป็นเซต Happy Meal สั่งแล้วก็ เก็บไว้กินได้เลยอิ่มแน่ๆ น่าจะไม่หมดด้วยมันเยอะมากนะคะ แล้วก็นั่งกินข้าวตรงนี้ มีความสุขที่สุดเลยค่ะ ใช่ค่ะ หนาวมาก
ตอนนี้หนาวมาก
ที่ขำตัวเองเพราะว่าตอนแรกอะคิดในใจว่าโอ๊ยอากาศไม่เย็นเลย ไม่ฟินเลยอะไรอย่างเงี้ยพอตกกลางคืนก็เปิดพัดลมเป็นไงล่ะ
มันหนาว
ตื่นมาเพราะว่ามันหนาวมากจริงๆค่ะ
หนาวแล้วก็เจาพัดลมอย่างนี้นี่พัดลมใช่ป่ะ แล้วมันก็หนาวแล้วเราก็อยู่ในผ้าห่มโอ๊ย ตาย
เช้าแล้วนะคะ อากาศดีมากๆ ก็เราจะเตรียมไปชงกาแฟข้างนอกกัน เดี๋ยวจะไปหาน้ำร้อน ใส่กระติกไว้ก่อนนะคะ นี่ไงวิวนอกบ้านของเรา สวยมาก ไม่รู้พูดคำว่าสวยไปกี่รอบละ อันนี้ก็ทางเดินไปตรงส่วนกลางนะคะ ที่เขามีบริการพวกกาแฟให้อะไรเงี้ย แต่เราก็มาขอน้ำร้อนเขา เดี๋ยวเราไปชงกาแฟกินเอง อันนี้มุมจาก ข้างๆนะคะ ที่เป็นส่วนกลาง สวยมากเลยเนาะ กลับที่พักกันดีกว่า
On an open fire. Jack Frost nipping at your nose. Yuletide
ที่ดริปกาแฟเช้านี้ ตันตันนันตันตันตันนันตันตัน แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ผมรักที่สุดในทริปนี้แล้วนะคะ ผมจะไปดริปกาแฟกลางหมู่เมฆ อยากให้ทุกคนมีความสุขไปด้วยกันกับวิวตรงหน้านะคะ ไปเลย ได้กาแฟแล้ว แล้วกินพร้อมกับบราวนี่ ท่ามกลางทะเลหมอกอย่างเงี้ยนะ โอ้ ไม่รู้ว่าจะบรรยายยังไงเลยอะ อยากให้ทุกคนไปฟังเสียงนี้ด้วยกันนะ ชอน ดูอันนี้ โอ้มีโจ๊กมาส่งด้วย นี่คืออะไรอ่ะว้าว อิสโจ๊ก โอ้ my god ให้มาเป็นกระติกอย่างนี้เลย โอ้โห จะกินหมดไหมเนี่ย ดูข้าวต้มหนึ่งกระติก แม่เจ้า กินยังไงล่ะเนี่ย ขอหนึ่งสดน้ำมาโอ้มีหมูด้วยนึกว่าข้าวต้มเปล่า จะเพิ่มเลย ขอน้ำ
Things just feel heavy tonight. I'm tasting no tears, not fighting no fear.
ก็คือวิวกินข้าวต้มจ้า
Hole in my heart. Not on my own, but I feel it sometimes. Wondering what should
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในทริปนี้เหนือความคาดหมายไปหมดเลยนะคะ รู้สึกว่าชีวิตมันดีมากๆเลยอะ ก็เลยต้องจดบันทึกลง journal ไว้หน่อย ว่ารู้สึกดีแค่ไหนในวันนี้
I'm tasting no tears, not fighting no
น่ารักไหม
Still there's a hole in my
มีคนเคยบอกไว้ว่าการที่เราไม่คาดหวังทำให้เราเป็นคนที่มีความสุขง่าย ก็คงจะจริงอย่างที่เขาบอกนั่นแหละ ใครจะคิดล่ะ ว่าบนดอยแบบเนี้ยจะได้กินข้าวต้มอุ่นๆ ท่ามกลางทะเลหมอก <laughs> แล้วก็ได้เวลาพาน้องๆไปถ่ายรูปกันแล้วค่ะ ข้อดีของที่พักที่นี่ก็คือมีสวนดอกไม้อยู่ข้างบนเลย เพราะฉะนั้น background ของดอกไม้ของเราก็คือภูเขาแล้วก็สายหมอกที่อยู่ข้างบนนี้แหละค่ะ พอดีว่ามีคนน้อยมากๆเลยโชคดีอีกแล้ว เจอน้องคนนึงนะคะ เขาชอบตุ๊กตาของเรามากๆ ก็เลยมาอาสาถ่ายรูปให้ โชคดีอีกแล้วอ่ะ ได้มีรูปสวยๆ ตามที่คิดเอาไว้นะคะ เพราะว่ามาถ่ายรูปครั้งนี้ผมแบบว่ามีธีมในใจก็คือผมอยากถ่ายเหมือนในหนังเรื่อง Peter Rabbit อ่ะ นี่ไงนี่ไง เห็นไหม สีโทนเดียวกันเลย สนุกอ่ะ รู้สึกสนุกมากนะคะวันนั้นอ่ะ นี่ไงเด็กๆน่ารักไหมล่ะ เนี่ยนะคะ ก็มีคนถ่ายรูปให้เราก็จะแบบดี ไม่ต้องคิดมาก โพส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 ไปเลย แล้วคนก็น้อยด้วยวันนั้นนะโชคดีมากๆนะคะ ก็อากาศก็เย็นด้วยนะคะ โอ้ยดูวิวข้างหลังสิ มันดีมากๆเลยอะ อยากไปอีก เสร็จจากที่นี่แล้วนะคะ ก็เตรียมตัวลงดอยกันดีกว่า ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปที่อื่นกันนะคะ ก่อนที่จะกลับกรุงเทพเราก็ต้องแวะถ่ายรูปกับป้ายนี้สักหน่อยม่อนเยอะมากๆ น้องงงไปหมดแล้ว
และนี่คือม่อนทั้งหมดของม่อนแจ่มนะคะ
โอ้ยมีคนจะปีนเล้าไก่
จ้า
ผมเปล่านะคะ ไม่ได้จะปีจักหน่อย แล้วก็มาถึงที่นี่นะคะ Mori Natural Farm Homestay อยากมามากๆ เพราะว่าที่พักเต็มไปถึงปีหน้าเลยค่ะ เราก็เลยมาแบบ one day trip นะคะ โทรถามเขาก่อนว่าเปิดหรือเปล่า แล้วเราก็มาเลยนะคะ แล้วเราก็ทานอาหารเซตที่เขามีให้นะคะ เราต้องซื้อ1เซตนะคะ แล้วก็เดินเล่นนั่งเล่นถ่ายรูปได้ที่นี่นะคะ ก่อนที่เราจะรอถ่ายรูปกับเจ้าหมาอากิตะที่เป็นพนักงานต้อนรับที่นี่นะคะ ขอเดินเล่นเล่นกับ Golden Retriever ไปก่อนแล้วกันนะคะ น่ารักมากๆเลย เล่นกันจนเหนื่อยแล้วอะ่ะ <laughs> เดี๋ยวไปเดินเล่นกันดีกว่า ถ่ายรูปได้หลายมุมมากๆนะคะ พาตุ๊กตาเดินถ่ายรูปไปทั่วๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นมุม signature เลยนะคะ feeling เหมือนเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเลย ตั้งกล้องตรงนู้นแล้วก็เดินมา ถ่ายเก็บไว้ค่ะ ชอบบ้านไม้มากๆ ชอบหน้าต่างแบบนี้มากๆ แฮ่ มาแล้ว
มาแล้วสุดหล่อ
เจ้าฮาชิใช่ไหม เจ้าฮาชินะคะ เป็นหมาพันธุ์อากิตะนะคะ ตัวใหญ่มากๆเลย เวลาเราจะจับเขาเราต้องถามทางเจ้าของก่อนนะคะ ว่าจับตรงไหนได้บ้าง เราก็อยากจับหัวขยุมขยุมแต่มันไม่ได้นะคะ เขาให้จับที่คางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องโกรธเนาะ
กลับแล้วนี่ก็กลับแล้วนะคะ พร้อมกับเจ้ากุเตยน้อย
ก็เดินแล้วก็ถ่ายรูปไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นหน้าบ้านนะคะที่ หลังหนึ่งนะคะที่ให้เช่ามันเป็นโฮมสเตย์ที่น่ารักมากๆเลย ถ้าเกิดเราได้มาอยู่เช้าๆตื่นมาเดินท่ามกลางดอกไม้แล้วก็ได้ถ่ายรูปกับเจ้าหมาน้อยด้วย มันจะสวยมากเลยมุมนี้นะ ต้องบอกลาแล้วแหละ เราต้องไปขึ้นรถไฟเย็นนี้นะคะ ในตัวเมืองเชียงใหม่นะ ลืมไป ได้แวะร้านขนมปังอีกหนึ่งร้านนะคะ เป็นร้านที่หมายมั่นปั้นมือ มีเวลาอีกนิดนึง ชื่อร้านกรุ่นนะคะ เป็นร้านขนมปังยีสต์ธรรมชาติ ขนมปังกระเทียมเหลือก้อนสุดท้ายโชคดีอีกแล้วได้กินนะคะ อร่อยมากๆ กลับมาหาสูตรทำเองใหญ่เลยนะคะ แล้วก็ชาเขียวก็อร่อยมากๆ ชอบทั้งสองอย่างเลยค่ะ แล้วก็ทำทั้งสองอย่างกินที่บ้านเรียบร้อยแล้วด้วย การไปเที่ยวมันก็คือการหาประสบการณ์ในทุกอย่างอะค่ะ ได้ลองกินอะไรที่ไม่เคยกิน ได้ไปในที่ที่ไม่เคยไป หลังจากนั้นเรากลับมาทำงาน เราก็มีแรงที่จะทำงานต่อไปเพื่อจะได้มีทริปครั้งหน้าให้เราได้ไปเที่ยวอีกนะคะ วันนี้ใช้ทุกนาทีคุ้มค่ามากๆตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยค่ะ เหนื่อยมากๆ แต่ว่าก็มีความสุขมากๆเหมือนกัน ไว้ครั้งหน้าไปเที่ยวด้วยกันอีกนะคะ บ๊ายบาย วิวหน้าบ้าน เป็นไง เป็นกระโจมนะคะทุกคน นอนอยู่ข้างในนั้นนะจ๊ะ เป็นกระโจม แล้วก็นี่เป็นวิว นี่เป็นวิวกินข้าวหน้าบ้าน วิวหน้าบ้านนะทุกคน ทำไงดีอ่ะ จะจดจำทุกนาทีเลยแบบ Oh my god Oh my god ฉันอยากอยู่ตรงนี้ตลอดไป